สวัสดีครับเพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ ก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงนะครับใครที่อาจจะเพิ่งเข้ามาหลงเข้ามาแล้วกันเนาะเพิ่งจะเคยพบเจอกันนะครับ ผม ก็ใน หมู่นักสะสมนะครับวงการดาบเขาเรียกกันว่า เอโขไทยนะครับก็ทำรายการจิบกาแฟคุยดาบ ก็จะเป็นรายการ ตามชื่อรายการเลยครับก็คือเอาดาบเข้ามาคุยกันนะไม่ใช่เป็นการ ฟันธงชี้วัดว่า ดาบต้องเป็นดาบที่ไหนมาจากไหนก็เป็นการคุยกันนะครับส่วนข้อมูลเนี่ย มีผิดมีถูกบ้าง ก็เอาไปพิจารณาต่อนะครับอย่าเอาไป ข้ออ้างอิงในการตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมก็มีเพจ Facebook ด้วยนะครับชื่อเพจว่า เพื่อนรักดาบนะครับก็มีรับซื้อ มีขายแบ่งปันอยู่รับสร้างดาบอยู่นะครับก็เข้าไปดูใน Facebook ได้ที่หน้าปกก็จะมีอยู่ในคอมเมนต์ก็มีอยู่นะครับพิมพ์คำว่าเพื่อนรักดาบนะครับแต่คำว่ารักเนี่ย เขียนว่ารอเรือไม้หันอากาศแล้วก็ สอฤาษีกรันนะครับมาจากคำว่ารักษา อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ทำ EP นะครับพอดีช่วงนี้ มีภารกิจยุ่งมากนะครับ ก็ ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นพ่อค้าดาบนะครับอันนี้เป็นทำเพราะใจรักนะครับแต่ก็มีงานหลักทำอยู่ คือบางทีคนนู้น สอบถามมาอาจจะไม่ได้ตอบบ้างแต่ก็พยายามตอบทุกคนนะครับเพราะว่าปกติ ก็มีธุระที่ต้องทำอยู่ยุ่งมากนะครับตอนเวลากลางวันอาจจะตอนกลางคืนก็จะมาไล่ตอบให้นะครับก็อย่าโกรธกันแล้วกันนะครับ วันนี้มีดาบอะไรน่าสนใจมาให้ชมนะครับ เล่มนี้เลยนะครับ ผมให้ชื่อ EP ว่า ดาบเมืองพิจิตรละกันเนาะ ดาบเมืองพิจิตรแต่ยังไม่ได้เขียนชื่อ EP เลยนะเนี่ยทำก่อน ทำไมให้ชื่อว่าดาบเมืองพิจิตรนะครับ ตามสถานที่พบเจอเลยนะ ดาบเมืองพิจิตร แต่ไม่ได้บอกว่าดาบสกุลช่างพิจิตรนะครับเราต้องแยกก่อนว่าชื่อ EP กับชื่อทางการหรือเทคนิคเนี่ยหรือไม่ใช่เทคนิคหรือที่ทางสกุลช่างเนี่ยอันนั้นเราต้องชัดเจนถึงจะระบุได้นะครับ ก็บอกว่าดาบ เมืองพิจิตร จะสื่อว่าเล่มนี้เจอที่พิจิตรนะครับ ดูภายนอกเนี่ยตอน น้องคนที่เขาหาของ มาส่งให้เนาะ ดูภายนอกเนี่ยคนอาจจะมองผ่านเลยนะครับก็คือฝักเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเขียนลายมา เองประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้ามก็เป็นด้ามอันนี้คือดัดแปลงแล้วนะด้ามที่เขาทำมาที่หลัง แต่จุดที่สะดุดตาของเล่มนี้ก็คือนี่นะครับ นี่คอดาบอันนี้ไม่ใช่งานที่ชาวบ้านจะทำได้นะหมายถึงว่า ไม่ใช่ชาวบ้านทำได้คือดาบเก่าสมัยก่อนเนี่ย งานแบบเนี้ยที่มันเป็นค่อนข้างเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นงานน่าจะเป็นงานเดิมของมันนะครับ ก็เลยเอะใจละเล่มนี้เนี่ย ตอนซื้อเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฟันธงนะเป็นดาบสกุลช่างไหนนะแต่พอจะสันนิษฐานได้นะครับ มาชมกันเลย ที่ซื้อมาเนี่ยเพราะชอบใบนะครับเนี่ย ทรงใบคานะครับเป็นดาบทรงใบที่หายากมากแล้วก็เหล็กเนื้อเหล็กสวยมากนะครับเนี่ย ใบเท่าเหรียญบาทเองนะครับเนี่ย ใบเล็กใบคาก็คือว่า นิยามของคำว่าใบคาก็คือว่าความกว้างของโคนใบตรงนี้นะครับเนี่ยโคนใบสมมติตรงนี้เซนครึ่ง ปลายใบ1 เซนก็คือ โคนใหญ่กว่าปลายเราเรียกว่าใบคานะครับเนี่ย ก็เป็นทรงใบคาที่วัดมาละความยาวประมาณ20 นิ้วนะครับ มองเผินๆอย่างกับ ใบคาตานะญี่ปุ่นเลยนะครับ เนี่ยดูเนื้อเหล็ก เนื้อเหล็กสวยมากนี่ไม่ได้ขัดนะครับ ก็ใบยาว20 นิ้ว สันก็ประมาณสักสันจั่วประมาณ8 มิลได้นะครับเนี่ยสันจั่ว ขึ้นจั่วถึงปลายใบเลยนะครับตอนแรกซื้อน้องเข้ามาเนี่ย คิดอยู่2อย่างก็คือว่า คิดว่าเป็นดาบเมืองตอนแรกนะครับ หรือไม่ก็ดาบล้านช้าง แต่เห็นว่าเป็นทรงใบคาแล้วก็ชอบใบแล้วก็เลยอ่ะซื้อมาก่อนไม่เป็นไรนะครับคือบางอย่างเราก็ต้องวัดดวงมานะครับ ก็เลยเอามานะครับแต่พอมาเห็นเนี่ย ตรงเนี้ย มันเล็กขนาดนี้ครับคือบางทีเราต้องดูขนาดดูอะไรด้วยมันไม่ใช่คอเหล็กล้านช้างละ มันเหมือนกับ ดาบภาคกลางนะครับประมาณนี้ด้ามจะไม่ใหญ่มาก ทีนี้เหมือนดาบภาคกลางเนี่ย เราก็ตัดดาบล้านนาออกไปได้เพราะว่าทรงใบมันไม่ใช่นะครับสันเนี่ยมันไม่ใช่ละ เล่มนี้ผมก็เลยก้ำกึ่งว่ามันเป็นล้านนาหรือว่า เป็นภาคกลางนะครับ ซึ่งมันเป็นทรงใบคาด้วยนะครับก็ไม่ได้ฟันธงนะแต่ส่วนตัวมองว่าอาจจะออกภาคกลาง อันนี้ก็ เดิมๆมาเลยนะครับไม่ได้ถอดเนี่ยชิ้นนี้ก็เดิมๆเลย อันนี้ยังไม่ได้ถอดกันดูนะครับแล้วก็ ลองเคาะๆดูละมันแน่นมากถ้าจะถอดกันนี่คงต้องผ่าด้ามครับเพราะว่าเขาอาจจะหยอดข้างไว้นะครับ ก็ถือว่า คือบางทีเราสะสมดาบครับเนี่ย ดาบอย่างที่ผมบอกมันสำคัญที่ใบดาบเนาะ อาจจะไม่ต้องสมบูรณ์ทั้งหมดก็ได้ ก่อนจะมาถึงเราเนี่ย200 ปี100 ปีเนี่ยมัน เปลี่ยนด้ามเปลี่ยนฝักเปลี่ยนสภาพไปไม่เท่าไรเราไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่คงอยู่คือใบดาบนะครับ แต่เราก็ต้องมองให้ออกว่าบางทีเนี่ยอันไหนงาน เก่างานโบราณเนาะเราก็ต้องแยกโบราณกับของเก่า ออกจากกันตามหลักสากลเนี่ย คือถ้าโบราณเนี่ยก็เป็นของที่มันอายุสัก ไม่ใช่ของเก่าก็อายุสัก30 ปีที่ก็จะถึงนะ30 ปีขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นของเก่าละแต่อะไรที่มันอายุเกิน100 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นของโบราณละนะครับ ทีก็อาจจะใช้คำพูดผสมกันจนอาจจะหาหลักการไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าในสิ่งที่เขายึดกันก็คือ ของโบราณเนี่ยต้องมีอายุประมาณ100 ปีขึ้นไม่ใช่ประมาณต้องมีอายุ100 ปีขึ้นนะครับ ก็เป็นดาบที่ค่อนข้างสวยนะเดี๋ยวขัดใบออกมาจะถ่ายรูปลงเพจให้ชม ยาว20 นิ้วครับเนี่ย น้ำอารมณ์แบบ ใบคาเนาะมันก็จะอารมณ์ผิวไหวแต่ไม่ใช่อารมณ์แบบหนักแน่นฟันเท่าไหร่นะครับแต่มันเป็นดาบที่เขาเรียกอะไรอะไม่ค่อยพบเจอนะ หรือเขาจะเป็นดาบแถว พิจิตรนี้อยู่อะไรอะ ภาคกลางตอนบนเนาะ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันเจอในพื้นที่เลยดาบเล่มนี้นะครับ ไม่ได้ ไปเจอในวงการผ่านมือพ่อค้ามาก็คือออกมาจากท้องถิ่นเลยนะครับ ก็เป็นดาบที่ใบสวยมากก็ ใบคาค่อนข้างหายากนะครับก็เอามาให้ชมนะใครคิดเห็นเป็นยังไงก็ลอง ใช้คำสุภาพคอมเมนต์กันมาแสดงความคิดเห็นได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ก็ชมเนาะว่ามันเก่าแหละก็คือท่านนักสะสมเนี่ยเขาก็ สะสมได้นะครับหมายถึงว่ามันเป็นของเก่าละไม่ใช่ของที่ เป็นที่ระลึกเนาะก็คือพยายามจะ เป็นของเก่าของโบราณใช้คำว่าของโบราณแล้วกันอันนี้เป็นเล่มนี้เป็นของโบราณละนะครับ ของเก่ากับของที่ระลึกพยายามแยกกันให้ออกนะครับบางที ของเก่ามีราคานะครับแต่ถ้าของที่ระลึกเนี่ยมันอยู่ที่ความมันเป็นของที่ระลึกนะใครจะเก็บเอาไประลึกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะดาบที่ระลึกก็เยอะมากต้องพยายามแยกให้ออกนะครับ สวยนะผมว่าเนี่ยผมชอบเล่มนี้นะครับใบคาแบบใบคาชัดเจนมาก เหล็กก็เนื้อดีนะครับเนี่ยสนิม ไม่เข้ากินเนื้อเหล็กเลยนะครับ ก็ใจก็มีคิดอยู่2อย่างก็คือจะเป็นภาคกลางหรือว่าเป็นทางล้านช้างหรือดาบลาวนั่นแหละครับ นะก็ออกสองที่เนี่ยดู แต่ส่วนตัวคิดว่าเป็นภาคกลางนะครับ โอเคใคร ชอบรายการนะผมก็ทำไม่เกินประมาณนี้ประมาณ10 นาทีไม่ยืดเยื้อไม่ยาวก็หลักๆจะเน้นเอาดาบที่ผ่านมือหยิบมาพูดมาคุยกันให้ชมกันเนาะบางคนเห็นแต่รูปอยากเห็น ของจริง แฟนคลับแค่1คนผมก็ทำให้ชมนะครับก็ยังมีกำลังใจนะคอมเมนต์กันเข้ามา อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ทำก็มีเพื่อนถามเข้ามาเฮ้ยไม่เห็นทำ EP เลยอะไรเลยบางทีมันก็ยุ่งหรือว่าจังหวะนั้นอาจจะไม่มีของผ่านมือมาแล้วมัน ก็ไม่ได้ทำเนาะ <laughs> ทีเนี้ยถ้าทำไว้อย่างเงี้ย ผ่านไปบางทีปีนึงเนี่ย มีดาบผ่านมือผมอย่างน้อยขั้นต่ำมาเป็น100 เล่มนะครับ มันยังบันทึกไว้ใน EP บ้างก็ยังดีนะครับก็คือปีนึงอาจจะได้สัก 30-40 EP มาเปิดดูที่ตอนหลังที่ตอนไหนมันก็ยังได้ความรู้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจจะได้ เอาดาบที่ ทุกคนชอบรักในสิ่งเดียวกันเนี่ยมาให้ชมนะครับอันนี้ดาบเมืองพิจิตรเล่มนี้ก็ ขอกราบสวัสดีลาไปก่อนครับพบกัน EP หน้าสวัสดีครับ